มา มาเอาเอา
สาวลอตเตอรี่เนี่ยสาวขายน้ำเนี่ย
เอาเป็นสีสันเนาะมักมักช่องเอกมองได้บ่ครับ
เออ มองหันละมองมากมองเบ้าเอกันทายผู้สาวงาม
นี่
เออ
มันเป็นสีสันเนาะเนาะ
ทายสาวงามมีทุกตลาดเลยเบ้าเอก
เออ เป็นสีสันครับมีอ้วนแน่มีเห็นแม่ค้าเนี่ย
เออ
ยายบ่หยับลงเนี่ยบ่ยาย
นั่นเจ้าของเพิ่นอยู่ไสถามซื้อเอาเลยเฮามาใกล้แล้ว มันสิลดให้จักบาทจักบาทดีกว่าสิแล่นรถเป่า
เนี่ยเสียวสองหมื่นสี่ครับ ให้แล้วให้สองหมื่นเอ็ด
สิยับให้เราอยู่ผมสิให้อยู่นี่ผมเห็นมาตั้งแต่วังหิน
หรือถามมันสวยๆโอ้ยมันสวยเลยนี่แปดโมงกว่า หิวข้าวแล้ว
ยังก็บ่มันบ่ตรวจบ่จาดผม
ไอ้เลย หน้าเลยเอามาสมบ่นี่
หิวข้าว
โอ้ สมกลางตลาดเลยเอาพี่น้องมีสีสันตลาดงัว เอา ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้มัน สวัสดีพี่น้องครับผม วันนี้พามา ตลาดนัดเปิดใหม่นัดที่สอง บ้านหนองสามขาดอนแก้ว อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับ พาเบิ่งทุกโตนะครับ เบิ่งบรรยากาศนำเด้อ ตลาดหมู่บ้านตลาดตำบล มาโฆษณา บ้านเกิดเจ้าของครับ โอเคตามผมมาครับผม อืมเบิ่งแม่ลูก งัวโบดเลยครับดิ
อ๋อบันด้วนนะ
ลูกวัน สองสามเลย
เดินว่าตาขี้ข้าง
นี่ลูก
ว่าแต่เขาบันด้วนบันพูดที่แถวนั้นเหรอตา เดี๋ยวผมสิลัดไปหันล่ะเดี๋ยวสิลัดล่องเขาไปอยู่เบิ่ง
พ่อพ่อใหญ่ลูกนี่แม่ลูกเท่าไรกับพ่อใหญ่ห้อง
ถ้าห้องมันห้อง ห้าสิบเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดถ้าแยกนี่ลูก
ราคาขายกันสิขายนี่ห้าหมื่นห้านี่ละ
อืมห้าหมื่นห้า ลูกนี่สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่ละมาขาย
อืมแม่ก็สิเหลืออยู่ สามหมื่นพัน มองขายก็สิห้าหมื่นห้าครับ แม่สามหมื่นสี่ ลูก เอ้ย แม่สามหมื่นหนึ่งพันบาทลูกสองหมื่นสี่พี่น้องเออ สองหมื่นสี่เบิ่งง้อสองหมื่น
ขอแบ่งกันนั่นล่ะลูก
เออ
แบ่งหลานไปหลานก็มาใกล้ที่
เป็นราคาห้องครับ
แล่นใกล้ไปเกือบไปฮอดเดชอุดมพุ่นโอ้ยไปเว้ายากหลายลูก
ต่อรองได้ แม่สามหมื่นเอ็ด
อ่าที่ถามอยู่แต่ว่ามันก็
งัวโบด
โอ้ยตาไปเอาตัวละพันหลานสิไปกินตัวละเท่าไหร่เอาเว้าเว้ากันซื่อๆไปเลยไป
งามอยู่
โอ้ยค่ารถน้ำมันยังสิแล่นแพงไปเติมปั๊มไหนเป็นพัน
ย่นดี
โอ้ยจะไปกินจังซั่นสิไปกินค่ารถมันก็เบิดติเอาคนกินค่าเบี้ยค่าเหล้าผมละค่าเอ็มร้อยผมอ่ะ
ตัวสี่หมื่นห้าของใหญ่เนาะ
แม่รถเจ้าของเอารถเข้ามาเป็นเที่ยวเลย
<laughs> มีการซื้อขายอยู่ครับ
ไอ้ร้านค้ามันมาแล้วแบ่งกันไปน่ะ
นี่มันขับรถบ่เป็น
ร้านมาตั้งแต่วังหินมันเป็นไกลๆได้อีพ่ออีแม่แล่นจนกับฮอดลพบุรีวนลงมาหลงทาง
ตัวนี้ก็เครื่องพาพี่น้องสี่หมื่นห้า ผมถามพ่อใหญ่ไว้แล้วครับสี่หมื่นห้า ร้อยสี่สิบบวกอยู่ สี่หมื่นห้าพันบาท ราคาห้องเด้อต่อรองได้ครับ อืมเครื่องแดงเครื่องพา สี่หมื่นห้า ตัวนี้ลูกมันสองหมื่นสี่นี่ อ้ายเราให้เราสองหมื่นเอ็ดเนาะ วันใดกันอยู่มาแต่เช้า
บ่ทันได้อยู่บ่ทันได้อยู่นี่บ่ยอมเลย
<laughs> กำลังจีบกันอยู่
ยอมเอาของของไปนะ ขายก็นี่ตามนี่เวท
<laughs> อืม
ตาก็สิยับให้อยู่ยับให้อยู่แต่ตาบ่ลดลงให้หลานเลยตาก็ยืนกับตายขาเดียวอยู่กับ
แล้วห้องหกพันนั่นนั่นนั่นงัวมาอีกแล้ว
แบ่ง โอ้ยหกพันมันบ่แม่นง่วงหก
นั่นเดี๋ยวมาอีกแล้วนู่นนู่น
บักเถิก
ยับให้อยู่พี่น้อง
มันสเต็ปผมสเต็ปผมผมมักสาวน้อยๆกับสาวใหญ่เติบใหญ่เกินรักหาผู้ที่ซื้อเงินบ่มีแล้วต้นตัวซื้อคือกันในผมก็ได้
<laughs> อืม
แบ่งกันไป
โตโยบ้านรักรักเจ็ดได้นั่น
มันได้อยู่เขาซื้อใหญ่มันเขาไปขายตลาดบัดนี้
ให้เจ้าของแม่ลูกแดงไม่ใช่ว่า
ผู้ซื้อผู้
ไปหาได้รอดหาได้หลายบ่ได้ยัง
ผู้ซื้อผู้ขาย เออคนเอาเลย
ยายบ่ยับลงเลยบ่ยาย
นั่นเจ้าของเพิ่นอยู่ไสถามซื้อเอาเลยเขามาใกล้แล้ว
บ่ได้แม่ลูกแดง
มันสิลดให้จักบาทจักบาทดีกว่าสิแล่นรถเป่า
ยายเสียวสองหมื่นสี่ครับ อ้ายแล้วให้สองหมื่นเอ็ด
สิยับให้เราอยู่ผมสิให้อยู่นี่ผมได้มาตั้งแต่วังหิน
หรือถามมันสวยๆโอ้ยมันสวยเลยนี่แปดโมงกว่า <laughs> หิวข้าวแล้ว
ยังก็บ่มันบ่จวดบ่จาดผมเฮ็ดเลย
อ้ายเรา หน้าเราหิวข้าว
นี่นี่
เฮ้ยของเก่าไปหลาย
ยับลงมายับลงมานี่เท่าใดยับลงมาเบิ่ง
ตาอีพ่อตาบ่ว่านี่ให้หลานไปแบ่งกันไปเล่มข้าง
เออ
ยักษ์เลยกินไหน
หน้าไป มันได้อยู่ดอกไต่
แต่ขายอยู่บ้านขายสามพันก็ให้นี่
หลานก็ย้ำให้เท่านี้เท่าน้อยตาบ่ลดบ่ยับพ่อเถื่อ
บ่ขาย แต่ที่เอามาให้นักรถยังนั่นสามพันเอาไปเอาไปขายเขาอีกเขาก็เอาได้อีก
เฮ้ยเขาให้สามพันมันว่าได้เบิดแหละอีพ่อ
อยู่บ้าน แต่บอกขายเขาอายเขาอีกแล้ว
มันว่าได้อยู่ดอกแบ่งหลานไปมารถเป่านี่ ว่าเอามาเบิ่ง
อืม
มันเดินจะได้มัน
ตลาดใหม่มันผ่านบ่
เปิดตลาดใหม่
ขาดทุน
ผ่าน
ไว้โปรโมทไว้
บ่ขาดดอกอี
น่าสิโปรดไป
ผมขายขาดทุนเก้าพันผมยังขายเลย
พ่อ บ่ขาดดอกอย่าไปว่ามัน้ขาดมันได้อยู่มันได้บ่หลายอย่าว่าขาดคันขาด
โอ
โอ้ยผมมันนั่น
ขาดเลยเด้
ซื้องัวสาม
ผมบ่เคยว่าขาดเพราะเทื่ออีพ่อผม
ซื้อสามหมื่นหก
ค้าขายน่ะ
ขายสามแปดจับคิดเบิ่งถึง
เว้ยอีพ่อคือไปขายจังซั่น
ก็เอาไว้ก็มันขายไปได้เฮ็ดไหนมันขายไปได้แล้วขาย
ได้อยู่ได้เทื่อร้อยสองร้อยอย่าว่าขาดคันว่าขาดขาดเลยเด้
เออ
สองรอบ
เอาไว้ก็มีแต่ขาดอยู่ไปเรื่อยๆ
เห็นผู้เฒ่าเพิ่นสอนผมดอก
อืมมันเอาไว้จั่งใดมันก็บ่ได้ก็ต้องขายก็ยอมขาดพี่น้อง
แล้วว่าอย่าว่าขาดแล้วว่าได้น้อยได้หลายแต่ว่าได้เด้
เลยซื้อแม่เดียวมา
ขาดก็หาใหม่เฮ็ดตัวใหม่
ครับ นั่นล่ะแบ่ง
แม่ลูก
ได้ขาย
หลานไป
หลอดหาได้ทำได้
ได้
งัว
หลอดหาได้ทำได้นั่น
ฮะ
หลอดหาได้ทำได้นั่น
ตรวจบ่ได้
ใช่อยู่ไหนบอกขอไปช่วยนะ
หืมนะครับ โอ้โห โอ้นี่หาบ่นี่อืมแม่สาว
มีสาวยังไม่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แขว
ยังมาแขวร้อยสี่สิบบวกพุ่นครับอุ้ยหู ว่าสิ้นเลย
ครับ
หาหาเท่าไหร่ครับนี่
อ่าสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าห้อง ต่อรองได้
เครื่องดำ
อืม มันเป็นงัวหูงัวบาซิน ห้าหมื่นเก้า อันนั้นเขาธรรมชาติบ่
ครับ
อืม หกบ่น่ะ
แปดหมื่นกว่าครับ
อืม <laughs> ผมผมว่าหัวผมว่าผมอยากหัวผม <laughs> แบตเท่าไหร่ครับนี่
เอิ้นแปดหมื่นเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดพี่น้องเขาธรรมชาติบ่นี่หรือเขาเฮ็ดเลย
ผมได้มาแบบนี้เลยเพราะว่ามันธรรมชาติล่ะ
อืม ผมมาส่งมันบ่มีอันนี้เพราะว่าเป็นธรรมชาติครับ
ครับโหลดธรรมชาติ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทห้อง ต่อรองได้ เออ มันกบหางัวนี่ก็แม่สาวบ่ครับนี่
ครับแม่สาวกำลังได้
อืมใช่
กำลังได้ฟันคู่หนึ่งพร้อมผสมแล้วล่ะ
อืม แม่สาว แปดหมื่นเจ็ดพันบาท เป็นราคาห้องครับต่อรองได้ ราคางัวมื้อนี้ สองตัวบอกมา
ตัวนี้ครับก็แม่ม่านกับแม่สาว
โอ้ว่าพาผมไปเบิ่งหน่อย โอ้เล่นั่นแม่ลูกหรือเล่เดียว
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกโอ้คุณลูกตัวแม่
แม่น
โอ้เล่แม่ลูกก็มีพี่น้อง อันอันเอางัวมาตลาดนี่บ่ต้องห่วงครับอิ่ม หญ้ายังหลายอยู่นี่ <laughs> นัดสองเลยหญ้ายังหลายอยู่ นี่ โอ้ลูกจักโตแล้วครับนี่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรก
ครับ
อ่าลูกมันจักเดือนเนาะห้าหกเดือน
ประมาณนี้ครับ
แม่มันสมหรอครับหรือท้องว่าง
ท้องว่างครับท้องว่าง
ท้องว่างพี่น้อง ร้อยสามห้าบวกได้อยู่ อืมแบบถึงร้อยสี่สิบ ท้องแรก อืมอ้ายแล้วอะไรลูกลูกโอ้ลูกมันสีงามนี่พี่น้อง สีมันไหมสีมาตรฐานของงัวเล่นี่นี่ ลูกตัวแม่ซ้ำ เออ ค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูกโย
เอิ้นห้าหมื่นเจ็ดครับต่อรองได้
ห้าหมื่นเจ็ดแยกบ่ครับ
ถ้าแยกก็แยกได้ครับ
แยกนี่ลูก
ลูก สองหก
สองหกแม่เหลืออยู่
แม่ สามเอ็ด
สามเอ็ดอืม ลูกนี่สองหมื่นหกพันบาทถ้าแยก แม่เหลือสามหมื่นหนึ่งพันบาท แม่ลูกโคมนี่ห้าหมื่นเจ็ดครับ เป็นราคาห้องเด้อพี่น้องต่อรองได้อยู่ อืมห้าหมื่นเจ็ด นี่แม่ลูก ลูกสีดีดีครับสีมันไหมสีงัวเล่ครับ งัวเล่ก็ต้องสีนี่
เครื่อง เครื่องยังต้องชมพู่อยู่เพิ่นนี่
อืม
แม่อยากออกเท่า
อืมได้พอให้ก็มาอีกตัวหนึ่ง
เหล่แม่ม่านนี่ครับ
โอ้หุ่นม่านบ่
ม่านครับลงไข่ครับ
โอ้ประกันทองบ่นี่
ประกันทองครับ
พี่สมโตหรือสมหลอด
สมหลอด สมเรือสั้น
โอ้ เดือสั้น
ครับมีใบให้
โอ้ใบมีแม่นบ่
ครับ
อืม จักเดือนแล้ว
เอาเจ็ดเดือนละครับ
เจ็ดเดือนแล้วโอ้ยประกันทองได้แล้ว
นมนมเริ่มลงแล้ว
ท้องท้องได้ครับนี่
ท้องแรกครับ
ท้องแรก อืมค่ามันเท่าไหร่ครับตั้งไว้
สี่หมื่นหกพันห้าครับตั้งไว้
สี่หมื่นหกพันห้า อืมราคาห้องครับต่อรองได้ ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่สี่หมื่นหกพันห้า
สองเดือนได้กินน่อง
อืม <laughs> อีกสองเดือนนี่กินน้องน้องเล่นี่งามขาแข็งดีอยู่เนาะ
ครับแข้งแข้งขาแข้งดี
อืมสี่หมื่นห้าหรือสี่หมื่นเจ็ดก็ว่างั้น
สี่หมื่นหกพันห้า
เออสี่หมื่นหกพันห้า <laughs> ห้องเบิดแล้วตัวนั้นของเพิ่น
ครับผม
อืมฝากเบอร์ไว้นะครับ
ฝากเบอร์ครับศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สองแปดแปดเก้า
สองแปดแปดเก้า
ครับหอยเนียนครับ
หอยเนียนอันอำเภอได้ก่อน
เพื่อนนคูนเนี่ยครับ
โหนนคูนศรีเกษของครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
อืมนนคูนอืมลวงมาใส่
บ่เอกบ่นี่ครับ
แม่ลูกครับ <laughs>
ตามอยู่ YouTube
ปีหน้าก่อนมาเล่นมายามนะครับเออมาเล่นมายามพี่น้องทางโนนคูน
เบิ่งเบิ่งตลอดเด้อเนี่ย
โนนคูนครับบ้านเกิด
ตามตลอด
ศรีสะเกษ ก็สิอยู่ตลาดแถวบ้านศรีสะเกษบ้านเกิดเจ้าของครับ
channel ผู้สาวเพิ่นมีแต่ผู้งามเด้
<laughs> ผู้ใดล่ะ
ไปตลาดใดมีแต่ผู้สาวงามมักมักมองไทยผู้สาวงามให้เบิ่งนี่ล่ะมัก
นี่
เออมักมองไทยผู้สาวนี่ล่ะ
มามาเอา
สาวลอตเตอรี่เนี่ยสาวขายน้ำเนี่ย
เอาเป็นสีสันเนาะมักมักช่องเอกมองได้บ่ครับ
เออ มองหันละมองมากมองเบ้าเอกันไทยผู้สาวงาม
นี่
มากหลายเออ
มันเป็นสีสันนะครับเนาะ
ไทยสาวงามมีทุกตลาดเลยเบ้าเอก
เออ
สีสัน
เป็นสีสันครับมีงัวแน่มีแม่ค้าเนี่ย
แม่น
ลอตเตอรี่เนี่ยขายข้าวขายน้ำครับตลาดงัวมีหลากหลาย
ติดตามใน YouTube ตามโอ้แฟนหลาย
หายแล้ว
ประเทศก็หลาย
มาจากไสนะครับ
อ่าเป็นจลักนี่ครับ
โอ้มีจะรักใกล้ๆด้วย
ตลาดนี่มาฮอดก็ได้กินหญ้า
อืมอิ่มให้เราจะเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไปหาหาครับ
ห้าหมื่นห้าห่วยพอฟังด้วยเลยเครื่องก็มีพี่น้องลูกตัวแม่ทำ
ลูกผู้แม่ครับ
ลูกจักโตแล้วครับนี่ห้าสิบห้า
สามครับ
ลูกสามแม่สมหรือครับหรือท้องว่าง
สมพันสองรอบครับ
สมโตหรือสมหลอดไหมครับ
สมหลอด
สมหลอดมีมีใบเนาะ
มีใบมีหลอด ตัวนั้นบ่ถึงสามหมื่นครับ
สมยังไงครับขอถาม
สมหมดแดง
อืม
ไอ้หมดแดง
ไอ้มดแดงบ่แต่มีใบเนาะ
มีใบมีหลอด
อ่าอ่าอ่า
หัวใบใบกับรถอีกครับ
อืมใบวันนี้รถครับรถไปส่งงัวประมาณนั้น
แม่นครับ
แยกบ่ครับนี่ห้าหมื่นห้า
บ่ทันแยกหรอกครับ
โอ้แยกห้าหมื่นห้าเออได้จักห้าหมื่นลูกหลังสงกรานต์ก็สิได้สามหมื่นการแยกงัวครับ แม่ก็สอง อืมไปต่อได้อยู่ครับตัวนี้เพราะลูกตัวแม่ทำย่นดีหนังหนาดี เครื่องก็มี
หนังหนาดีครับ เป็นโตยงดีลูก
ห้าหมื่นห้าห้องนะครับต่อรองได้อืม
ไว้ต้องเบิ่งดอกแม่มันส่งลูกงามปานใด
อืม อืม ห้าหมื่นห้าห้อง ต่อรองได้เด้อ อืม งาม พี่น้องว่าเบิ่งงัวครับบรรยากาศ คนหลายดี ก็เป็นตลาดอัน ชุมชนตลาดหมู่บ้านตลาดตำบลครับ ที่เขามาเบิ่งเรื่อยๆลูกมันย่นดีครับ อืม อันนี้คนละเจ้าบ่ครับ พี่ไอ้คนละเจ้าบ่ตัวนี้ อ๋อ โอ้ สร้างบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเราบอกชื่ออ้ายเลย ห้าสิบห้าครับเออเดี๋ยวขอเบอร์ไว้ก่อนถาม พี่น้องมักเดี๋ยวสิลงให้ จักข้าวหนึ่ง
สามหมื่นสองหมื่นหาโมนาเกียรติ สามหมื่นสองหมื่นหาโมนาเกียรติ
สามหมื่นสองหมื่น
เอาครับสะดวกฝากเอามาคมเดียวบ่
คมเดียวครับ
ฝากเบอร์บ่ครับสะดวกบ่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่แปดหก
สี่แปดหก
เจ็ดแปดสามศูนย์
เจ็ดแปดสามศูนย์อืม
พ่อค้าบ้านหนองสามขาดอนแก้วเฮานี่ล่ะ
โอ้นี่ว่า <laughs> นนคูนครับศรีสะเกษขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า อืมอุ๊ย ลูกมันงามเลยครับแม่ออกแม่ส่งลูกอยู่ ขาแข้งใหญ่ อืม ราคาพอฟังหาหมื่นหาเป็นห้องครับต่อรองได้ งาม
ผมก็ยังมาคุ้นๆหน้าเจ้าเอ้ย ผมยังว่าน้องเดือนนี้
อืมเลยครับ
ลูกงามออกออกต้องลูกได้ดี
อืมพ่อพันธุ์ เอาเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์จักหน่อย อืม โอ้บ้องดีเอาสิสมเลยบ่ครับนี่เอามาสมบ่นี่ โอ้ <laughs> สมกลางตลาดเลยเอาพี่น้องมีสีสันตลาดงัว เอา ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้มัน งัวงัวเถิงนี่มัน งัวสิบแปดเดือนยี่สิบเดือนฮอดบ่นี่
บ่อย่างอ่อนๆครับประมาณสิบแปดเดือน
งัวอ่อนๆหนึ่งแม่นบ่นี่ อืม
ยี่สิบเดือนนี่ละ
งัวบ่
ตัวนี้เป็นลูกโรเจอร์ครับ
อืมลูกโรเจอร์
โรเจอร์คือโรยังโรโจมันยังนี่ล่ะ
เออสิบแปดเดือนเอามาสมตัวไหนตัวนี้หรือตัวนี้ อ๋อ <laughs> สมกลางตลาดครับพี่น้องเอาให้เบิ่งสีสัน สมโตโอ้บ้องงาม ไข่งาม บ่ว่าบ่ครับนี่พ่อพันธุ์นี่ พ่อพันธุ์ว่าเนาะเออ
กำลังนำเขามา
อืมสิบ
ผสมเลยกำลังได้สิบตัว
โอ้ได้สิบตัวแล้วงัวงามเนาะนี่ ลวงมาใส่นี่อันเถิกน้อยปีกว่าละ เบิ่งเขาสิบสามสิบสี่ เดือน สองหมื่นห้าครับราคาห้องเด้อต่อรองได้นี่ ร้อยยี่สิบห้าเอ้ยร้อยยี่สิบอยู่ครับสูง สองหมื่นห้าพันบาท อืม ตัวนี้สามหมื่น มีลูกแล้วตัวหนึ่งสองตัวนะครับ สามหมื่นบาท ราคาพอฟัง เป็นราคาห้องครับต่อรองได้สามหมื่น ว่าลูกสองลูกสาม เคยมีลูกมาแหละ ร้อยสามหาอยู่ครับ สูง สามหมื่นบาท ตัวนี้จังห้อง สามหาครับอืม เมืองนมก็มีลูกแล้วครับตัวหนึ่ง สามหมื่นห้า พี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบราคา งัวตลาดน้อยที่ประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมเด้อขอบคุณที่ติดตามครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ร่างกายแข็งแรงลำๆรวยๆมันๆคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ